思い出にするにはまだ早すぎて振り返れないよ。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกับช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมา React MV เพลงจบการศึกษาของน้อง miyawakisakura เนาะหรือว่าน้องสาของเรานั่นเองทุกคน น้องสานะคะก็เป็นหนึ่งในเมนของเรานะ เราติดตามน้องมาตั้งแต่น้องเข้าแข่งขันรายการ Produce 48 เนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมา React เพลงจบการศึกษาของน้องนะคะ ทางช่อง HKT48 เนาะก็ได้ปล่อยเพลงจบการศึกษาของน้องนะคะใน short ver มานะ ก็ชื่อเพลง 思い出にするにはまだ早すぎるนะคะ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะ คือแบบมันยาวมากเลยเนาะ โอเคค่ะ เราก็มา React เพลงจบการศึกษาของน้องสากันเลยดีกว่า เริ่ม สวยมากเลยอะคือเรายังจำได้เลยนะ คือเราได้ไปคอน izone นะคะ แล้วก็ได้ไป KCON เนาะ เราก็ได้ไปเห็นน้องตัวเป็นๆนะ <laughs> ทุกคน และก็เราได้มีโอกาสถือว่าโชคดีมากๆเลย เราได้มีโอกาสได้ไฮทัชน้องนะคะ ทั้ง KCON แล้วก็ทั้งคอน izone เลยเนาะ คือเราจะบอกว่าตัวจริงน้องสวยมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีออร่าออกมาจากตัว คือเราเห็นแล้วเราแบบ ว้าว คือเห็นน้องในจอก็สวยแล้วนะ ไปเห็นตัวจริงคือสวยมากจริงๆ น้องคือน้องโตขึ้นมากนะ น่ารักมากเลยอะตอนอยู่ HKT อะคือเราชอบแววตาของน้องนะคะ คือแววตาน้องมันสื่อแบบอารมณ์ได้แบบหลายอย่างมากอะอันนี้คือเพื่อนรุ่นเดียวกันใช่ไหมใน HKT เนาะ เราไม่ได้ตามน้องตอนน้องอยู่ HKT นะ เรามาตามน้องคือตอนน้องมาเข้าแข่งขันที่เกาหลีนะคะ รายการ Produce เนาะ
った。涙を隠すまで
น่ารักมากเลยอะ
もう少し
น้องดูโตขึ้นมาก ถ้าเทียบกับตอนภาพเก่าๆของตอนน้องอยู่ฝั่ง HKT เนาะ คือแบบ เรารู้สึกแบบทั้งดีใจแล้วก็ภูมิใจนะ ที่น้องก้าวมาได้ถึงขนาดเนี้ย
口から言おうと、いつの日からか漠然と思ってた。
น้องสวยมาก เราก็หวังว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้เจอน้องสาอีกรอบหนึ่งนะคะ
信じていたから
ไม่ว่าทางที่น้องจะเลือกเนาะ
逃げ出さ
จะเป็นทางไหนนะ เราก
ないで
็ แฟนๆเนาะก็คอย support น้องอยู่แล้วนะคะ
僕がなんでこんな急な別れを選んだのか。ああ、話さなきゃと思う。思い出のページをあと少しだけ綴らせてほしい。残されたその日まで変わらないまま。
เราชอบในความที่น้องมีความพยายามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือเท่าที่เราเห็นน้องในรายการ Produce เนาะ น้องพัฒนาตัวเองมาตลอดเลยนะ ตั้งแต่อยู่ Produce แล้วก็มาเดบิวต์เป็น IZ*ONE เนาะ จนปัจจุบันนะคะ น้องก็ยังเลือกทางที่น้องรู้สึกว่า น้องจะได้พัฒนาไปมากกว่านี้อีกนะ เราหวังว่าในอนาคตนะคะ เราจะได้เห็นน้อง miyawakisakura หรือว่าน้องสาเนี่ย ก้าวผ่าน ความแบบ เรานึกไม่ออกจะพูดอะไรนะ ความแบบเขาเรียกว่าอะไร ก้าวข้ามผ่านความเป็น มากกว่า idol ญี่ปุ่นนะคะ เราก็คอยสนับสนุนน้องกันเนาะ โอเค โอเคค่ะ MV ก็ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ มันเป็นแบบ short ver เนาะ มันไม่ใช่ตัวเต็มนะ โอเคค่ะ เราก็ได้ React MV เพลงจบการศึกษาของน้องสาจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ คือเราก็ เป็นหนึ่งในแฟนคลับของน้องเนาะ เราก็หวังว่านะคะในอนาคตเนาะ น้องจะเลือกทางเดินที่น้องต้องการนะคะ แล้วก็เป็นทางที่ ทำให้น้องมีความสุขนะคะ โอเค ก็ในฐานะที่น้องเป็นเมนเราเนาะ ก็ เราจะคอยสนับสนุนนะคะ ก็รู้สึกเศร้าเหมือนกันนะ ว่าไหม คือเป็นเพลงจบการศึกษาเนาะ น้องก็คง ตัดสินใจดีแล้วนะคะ ที่จะ ก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปนะ เพื่อที่จะได้ไปทดลองสิ่งใหม่ๆในอนาคตเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ เราก็จบการ react กันไปแล้วเนาะ ครั้งหน้านะคะ เราจะกลับมากับการทำ reaction เพลงไหน วงไหนหรือว่าเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย